ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คนชี้โชค งวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่นบน 2 9 ชุด 2 ตัว 93 94 96 ชุด 3 ตัว 293 596 ล่างให้เด่น 1 กับ 5 ชุด 2 ตัวล่าง 10 50 18 58 ขุนพันนำโชค งวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่น 3 4 5 7 8 เลขชุด 2 ตัว 35 36 37 38 39 33 45 46 47 48 49 44 เลขชุด 3 ตัว 135 136 137 138 145 146 147 148 ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม เลขเด่นและชุด 2 ตัว 58 เข้า 2 ตัวล่าง อาจารย์หนูงวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่นบน 3 กับ 6 ชุด 3 ตัว 431 532 437 038 839 061 862 067 568 เลขชุด 2 ตัวบน 31 32 37 38 39 61 62 67 68 ล่างให้เด่น 0 กับ 9 เลขชุด 2 ตัวล่าง 03 04 06 07 09 93 94 96 97
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์